กลับสวัสดีท่านผู้ชมชาว Mobile Legends นะครับ อยู่กับผม เอ็น อาร์ จี Gaming ที วี นะครับ ตอนนี้ผมก็มารีวิวตัวใหม่นะครับ ก็เป็นตัวใหม่ในเซิร์ฟทดสอบนะครับ ช่วงนี้ตัวใหม่ก็มาเร็วมาก ก็ฮีโร่ชื่อว่าคาลิสนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปรีวิว skill ให้ดูเลยนะครับ อย่างเร็วเลยนะครับ โอเค ช่วงนี้ตัวใหม่ก็มาเร็วมากเลยนะครับ โอ้โห เบลล่าก็เพิ่งมาได้แค่สองอาทิตย์หรือว่าหนึ่งอาทิตย์วะ ลืมแล้วครับ แล้วก็ตัวใหม่ คาลิสก็มานะครับ โอ้โห อาบังไขโรตีนะครับ <laughs> เราเล่นนะครับ เขาเป็นทหารทะเลทรายนะครับ อ่า เรามาดู skill ที่หนึ่งนะครับ เอ้ย ดู skill ติดตัวก่อนนะครับ skill ติดตัวนะครับ ก็จะเป็นการเคลื่อนที่เนาะ ถ้าเราเคลื่อนที่นะครับ หลอดสีแดงมันก็จะขึ้นมานะครับ ถ้าเราหยุดนะครับ หลอดสีแดงก็จะลดลงนะครับ นี่ครับ ถ้าเราหยุดหลอดสีแดงก็จะลดลงไปนะครับ ถ้าหลอดสีแดงเต็มนะครับ ก็จะมีอาไซขึ้นบนตีนเรานะครับ ให้เราลอยขึ้นเนาะ แล้วก็เพิ่มความไวในการเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็โจมตีครั้งถัดไปนะครับ ก็จะเป็นการพุ่งโจมตีนะครับ แล้วก็จะมีไซขึ้นมาด้วยเนาะ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ น่าจะเป็นสองวิสามวินะครับ นี่ครับ อ่า มาดู skill ที่หนึ่งนะครับ อ่า skill ที่หนึ่งก็จะเป็นการหมุนนะครับ ถ้าเราหมุนโดนศัตรูนะครับ เราสามารถหมุนได้สี่ครั้งนะครับ ก็จะมีเครื่องหมายอยู่ด้านล่างนะครับ ก็ตามทิศทางที่เราไปนะครับ ก็ไปได้ซ้ายขวาขึ้นลงนะครับ อ่า ก็จะได้สี่ครั้งนะครับ ก็ถือว่าแรงนะครับ มาดู skill สองนะครับ skill สองก็จะเป็นการฟื้นฟูเลือดนะครับ ก็ฟื้นฟูประมาณ หนึ่งพัน กว่านะครับ ก็ถือว่าเยอะนะ ซึ่งถ้าออกของอะไรเนี่ยผมยังไม่เคยเล่นนะครับ ถ้าออกของยังไงมันจะเพิ่มเลือด มากขึ้นหรือเปล่า ก็อาจจะมี มีผลนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะไปลองเล่นให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็น skill ulti นะครับ โอ้โห มันกว้างมากเลยนะครับ ดู skill ulti นะครับ อืม เป็นการเรียกทรายนะครับ แล้วเราขี่ทรายไปโจมตีศัตรูนะครับ นี่ครับ ก็เป็นตัวที่เล่นง่ายนะครับ combo ง่ายนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ ถือว่าไม่ต้องกลับบ้านเลยก็ได้นะครับ เพราะว่า skill สองเขาเป็นการฮิวเลือดนะครับ ก็สามารถฮิว เลือดให้ตัวเองนะครับ ถ้า ฮิวให้ทีมได้ไหมผมก็ยังไม่เคยลองนะครับ นี่ครับ skill ulti นะครับ ถ้าเราใช้ ulti นะครับ มันเคลื่อนที่นะครับ หลอด หลอดสีแดงเราก็จะขึ้นตามด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะทำให้เราโจมตีครั้ง ครั้งถัดไปได้นะครับ อ่า skill ulti ก็เป็น skill ซี ซีนะครับ ไม่โดนป้อมยิงนะครับ ก็ถ้าเราลงมาก็จะโดนเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย